ว้าวว้าว เตือนตังเล่ตัววันนี้ขึ้นก็ลงเล่มา โอ้โดด สุดยอดสุดยอดสุดยอดมันเป็นตัวนี้งามนะ สวยงามตัวนี้สวยงาม โอ้ rare item ปลาจ้องม่องครับ กันตอนนี้ โอ้ ตอนรับเข้าสู่โยบันเราไม่ขึ้นเข้ากาลงเล่หลังจากเราขึ้นเขาอยู่ไล่เดือนนัดวันนี้ได้มีโอกาสลงมาเล่แล้วครับตอนนี้พิทัศน์อยู่ทางฝั่งทิศ ใต้ของเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับเราจะพา FC มาซ่อนการโละกุ้งกันแนวนี้อุปกรณ์ในการโละกุ้งนะนี่คือวิ่งมันเราก็เรียกว่าวิ่งนะครับตอนนี้พิทัศน์ได้มาจ้องตัวแล้วไม่อยากบอกเลยเดินลงมาแป๊บเดียวนะครับนะวันนี้เรามีมือโปรในการโละกุ้งนะครับในกอมู่นี้ไม่มีใครเทียบเทียมเข้าผู้นี้ได้ก็คือ ไตเกล้าครับไตเกล้า
อย่าเร่งดังก็เกลียดนะแต่เดียว
<laughs> อันนี้เราใส่เลือดใส่เลือด
หูโล กระโดด
ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
เออได้
ผู้เชี่ยวชาญในการโลกกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะให้นักเล่าป้าไปโลกกุ้งแล้วให้ต้นซ่อน ให้คนแล่เพื่อว่าใกล้ ไปเล่ไปได้นะหรือว่ามาก็ทุกคนยังมาโลกกุ้งให้ป่าวิ่งนี้มาจะได้โลกเป็น
วิ่งมาเจอเดี๋ยวพวกมึงอะไรดัง
เอาจนต่ำใกล้ใช่ไหม อันซ่องไรกะเกา
กัดตุ่นตายดังวันโซ่เลย
<laughs> ไปเป็นโลกกุ้งกันโลกกุ้งนกไหนคืนนี้
มือนี่จับนี่นะ พอเราตากุ้งปั๊บกรอบปุ๊บ
ปั๊บ
ตึงเล่ว่าลากเลยกุ้งมันก็อยู่ในตุ้งนั้นนะ ปั๊บวิทปุ๊บ
โอ้ยได้ มันจะมีตาตั้งนะครับหน้าตาตั้งของการโลกกุ้งอันเดียวไอ้หนักเราซาติดเดี๋ยวเราห้ากุ้งสักตัวก่อน ติดแล้วติดแล้ว
ตั้ง
แล้วก็นี่อันเป็นนะจุดอันเป็นนะจุด
จุดลาก เลยมามันก้าวหนึ่งวิ่งหรือว่าถ้าว่าเราไม่ได้เจอกล้ำแล้วก็จับมันเดียวเลย
ลำ อะไรอยู่วะนี่นะอยู่วะ
นี่ตรงนี้นะ
ลาก
ลากมันอยู่นี่ ไปกินไม้ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยว
กิน ได้แล้วได้แล้วกุ้งข้าวกุ้งข้าวได้เรื่อยๆเราเดินไม่นานก็ได้กรอบแล้วนะ
ไหนละไป
ครับ
ไหนละไป
แล้วปั๊บพอคืนปั๊บนี
เห็นไหม่ แล้วก็เดิน
ยอด วับวับวับ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วเอาวิท
ได้แล้วได้แล้วเราได้แล้วเรา เมียก็มู่ได้ไหมบัดนี้
ป้าน
ป้านนะไอ้ยาครับ
ให้กี่ตัวเละแล้วไต่ตุ้ง
เลยไต่ตุ้งเลยไต่ตุ้งเนี่ยพอนี้เราก็ปล่อยมันเล่นไปใน สายของตุ้งอ้วนนะครับ
ซึ่งไอ้ส่วนไต่ตุ้งตรงนี้เราก็หลากน้ำไปมันไม่ตายเลย มันจะไม่ตาย
อ๋อ ได้3-4 ตัวแล้วตอนนี้
นี่ ได้
ไม่เห็นว่าโตเกียงสู้ไม่ได้ตาไล่กูต้องไม่ร้องดู
วับมาแล้วโอ้ เดี๋ยว
ไม่ได้กิน
ข้าวตีก้นปนนะครับอย่าพลัด จากนั้นนรก นุกบัวเราและตัวงานนี้ไม่ได้นอนแล้วนะว่าคืนนี้กะไหวมาพักผ่อนเลยนะเพราะว่าหลังจากนี้เราจะมีภารกิจต้องไปปัดลุงอีกเดือน2 เดือนนะครับนะทีนี้กะไหวมาพักผ่อนก่อมู่อย่างเช่นเคยแต่ว่าพอมาแล้วยายหนังเจ้ยริมมาด มันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราพวกเรามันต้องมีกิจกรรมทำมันต้องมีอะไรทำซึ่งนี่แหละได้กิจกรรมโลกกรุงแบบนี้กาหน้าว่ารุงแล้วกับงานนี้รุงแล้วก็ได้บ้างไหมกรอไปแล้วกรอไปแล้วมาได้ นี่ลงมาเรื่อยๆครับ เนี่ยตอนแรกเดี๋ยวเราโลกไปเรื่อยถึงกุ้งก็จะลงมาอยู่ใต้ตุ้งถึงเราก็เดินหลาน้ำไปเผื่อย้ายมันตายนะถึงพอเราโลกไปเรื่อยปั๊บกุ้งก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่กันตรงนู้นมีปลานแบงกับปีนุ่มก็ว่ากันคนนั้นคนนั้นกันแล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาแข่งกันว่าใครได้มากว่าได้แล้วได้แล้ว
มา เนี่ย
ก่อนนะ
ตัวนุยตัวนุย
เฮ้ยตัวหนุ่ยตัวหนุ่ย รอบหน้ามาก็มู่เจอวิ่งมาคนนั้นคนนั้นว่าจะนะพวกเรานะ
เออเจอมากว่าก่อยบ้านมังก้าวก่อน
มาโลกกุ้ง
น้ำโลกกุ้งได้น้ำ อกขำ
มัน
ซึ่งประมาณ11 ขำ น้ำมันเองน้ำมันขึ้นไม่มาก
กับ
ขึ้นจ้าลงจ้าซึ่งน้ำมันกระเทยด้วย แต่ถ้ามีพายุมีลมก็เรียบร้อยเหมือนกันเลย
6 กำถึง11 กำใช่ไหมนะเราน้ำในการโลกกุ้ง
เหมาะในการโลกกุ้ง
ที่เหมาะสม
ต้องตัวตรง
ติดมาแล้วก็ติดมาติดมาลบติดมาโอ้ลุด
ไปนู่นไปนู่น
โอ้ ลุกเราแล้วกันนี่
โอ้โย
อยู่นี่เองอยู่นี่เอง
ถึงปลดปล่อยมันในดีออก
เดี๋ยวกันนะ
ผมเจอมาแล้ว
โอ้โดนมาแล้ว
เอาโดนแล้วเหรอ สั้นลงเลยไหม
ได้
บางสั้นจบกันนี่แหละครับพี่น้องไอ้3 ตัวนะคนละ3 ตัวกันนะเราพลัดคนละ3 ตัวกันนุกบัวเรารายงานนี้เอา เอ้ยนี่เลยตาตามตาก็ได้ที่ว่าตาป้านมา ก็ต้นที่นะก็แนะนำที่แนะนำน้องที่
ตึงตึงหนึ่งวันตึงตึงหนึ่งจับกันหนึ่งวันเลยลึงเลยเรายืดพอมันตึง กะเลยเพราะว่า
ท่านจับปลายไม้ปรับจับไป
ประมาณ
นั่นนะ โอ้บางสั้นตะมันแล้วบางสั้นตะมันแล้ว ติงกะอะไรขึ้นแล้วขึ้นแล้ววิ่งมาเลย สุดยอดสุดยอด
ตัวแรง
นั่นแหละที่เลยที่
ไม่ใจง่าย
เอ้ยไม่ง่ายบางสั้นไม่ง่าย โอ้บางท่านได้ปูมาตัวเติบ มาปูมาปูมา
โอ้ย โอ้หนูต้องตัวหนู
โอ้บางท่านได้ปูมาเลย rare item rare item พี่นุ่มจากบางมาก เบื่อพี่นุ่มมันเบื่อครับมันเบื่อครับ กาไม้กาไม้ จับ
โอ้ย
ได้ไหมจับได้
จับจากไกลเลยนั่นโยน
อันนี้ ไอ้ก็ดูหน่อยครับก็ดูหน่อย ว้าวสวยงามสวยงามนึกถึงต้มยำเลยนะพี่นุ่มนะ น้องกุ้งน้องกุ้งว้าวโอ้โดดโดดโอ้โดดโดด ได้ลุดได้ปรือโอ้ปานแบงได้ช่องมอง
ไปหน้ามุกเลย
นึกถึงช่องมองจุแปงต่อเตียดปากเมงเลยป่ะเอ็น
หน้ามุกเลย หน้ามุกเลยแต่ลูกตาหนู
เอ้ย
อันนี้กล้องอันตรายมีพิษ
ไปครับ
น้ำมันนะมันมีน้ำมันนะ
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจับน้ำมันเลยก่อนเอา
น้ำอยู่ในทันทีเลยที่
น้ำอ้างน้ำหน่อยก่อนนี่
นี่น้ำมันนะนี่
อ่านใช่ไหม น้ำอันตรายนะ
น้ำ นี่อันตรายเลยความปวด
โรงเลย
บันเทิงเลยแหละ
ครับ
แต่อาจารย์
ลมเจียว
อันนี้เลยแต่นี่อันตรายนี่
ลมเจียวอีกกราบแต่แบบ
ปลาจ้องม่องครับฝีมือพรานแบงค์
เนี่ยเห็นไหม
นี่จะไหมอันตรายจะไหม
มันมีควันตอนนี้พอเตงแล้วปั๊บมันไม่โตดออกไง
นักอ่ะ
มันต้นเกล็ด
อ๋อ โอ้ ได้แล้วหนึ่งตัว
ไว้ไว้ไว้
โอ้ ก็กรอบกันกะวะนะ เป็นลำดับเลยพี่นุ่มกรอบพรานแบงค์กรอบ แต่พี่ตัดยังไม่กรอบ
อันนี้ตัวตาตัวตาตัวตา
โอ้ตัวเท่าเรา นกกระเตือนตังเล่ตัววันนี้ขึ้นก็ลงเล่มากันลันลันลัน ว้าวว้าวว้าวตัวเต้าตัวเต้า เฮ้ย หายไปไหนวะซัน เหลือหนึ่งตัว บางที่มันไม่ดีดนะเหมือนเรา ตื้อวิ่งแบบนี้ใช่ไหม พอเราตื้อวิ่งแบบนี้ปั๊บพอเรากรอบปั๊บ ถ้าว่ากุ้งบางตัวพอเราเลือนเลือนนี่มันจะดีดขึ้นมาเนี้ย มันจะดีดขึ้นมานี้ปั๊บพอดีดขึ้นมานี้ปั๊บเราก็ยกได้เลย แต่ว่าบางตัวพอเรากรอบตัวไอ้โว้ยโว้ยโว้ยปลื้อเขาก็ซ่อนอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าปะนั้นเราต้อง เอามือจับก็จับปั๊บก็ ขอให้มันลงด้านล่างทีนี้นะอันนี้เทคนิคไอ้ยะโลคนสองคนเลยยับต้นเปือนแล้วนะพี่ทัศน์นะไม่รู้ว่าเป็นเคยความมูได้แต่มานี่ผมมาไล่ซิ่งอันนี้ก็มูต่างหลักอ้วนหลักไรนะวันนี้มาโลกกุ้งลาว ถ้าว่าสำหรับน้องๆสาวๆหรือว่าแม่ไม้คนไหนที่ก็มูนะครับสนใจ อยากเอาไปตัดไปเป็นเกยนะครับนะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับมีหลายคนเตะโต๊ะนะที่มันเราก็สั่งเปี้ยและสั่งปลาดแบงบางจันโกกิม แต่ก็อันนี้ก็น้องฟุกอย่างเฟรนแล้วนะครับแต่น้องฟุกอย่างเฟรนแล้วนะ มาที่นะมึงนะ ฟุกอย่างโซดฟุกอย่างโซดโซดทุกคนเลยที่มันกล้องเลยพี่นุ่มมาโซดไหม
มันเป็นนุ่มตัวเป็นละ
โอ้ เร็ว
หลังจากเราโลกมาเป็นเวลา30 นาทีมันแต่เวลาเบาตุ้งวนเริ่มปองขึ้นเรื่อยๆแล้วอันนี้ต้มต่างกุ้งต่างปูนะอันนี้ใครแล้วถึงตอนนี้อยากให้ทุกคนช่วยกัน request เมนูมาที่ว่านะเมนูได้ดีสำหรับกุ้งสดๆจากทะเลตรงนี้โอ้เต้าตอนนี้บางสั้นได้มาแล้วนุ้ยตวงแล้วนู้นกลางวกนู้นไปกลางกิมแล้วไปกลางกิมแล้วตามไปอย่าพลาด ติดไหม โอ้ยอะไรก่อนสวยงามสวยงามตัวนี้สวยงาม
อันมาดิ
คนนี้ก็เป็นเกยกอมู่ได้ครับบางท่านมาแล้วมาแล้ว
มา
ผมลืมไป
นั่นเลยนั่นเลยเอากรอบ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  โอ้โหคุยมือได้ ซ่อน จับบ้าดันจับบ้า
โอ้
เอ้ยสุดยอดบางสั้นสุดยอด
ไม่ใช่เลยครับตัวนี้
โอ้อันนี้กุ้งไอ้นู่นนี่เบอร์ตัวนี้เป็นลายนะตัวนี้นะ
มันกับมีได้
นี่กุ้งอะไรครับไคโรจะบอกที่
ก็เดินตึงเราเหนื่อย
ตึงกะ
ตึงไม่มีแรงตึงเราต้องเพิ่มโปรตีน
ทำเปลือ โอ้
ด้วยนะคนใจกัน
เนี่ยครับบรรยากาศทางฝั่งติดใต้ของกอมูนะเห็นว่าด้านโน้นเนาะเขาเพิ่งติดไฟโซลาร์เซลล์เป็นถนนรอบกอมูเลยเนาะเห็นไหมสะท้อนกับปื้นน้ำสวยงามเลยแสงไฟสีขาวนะครับนะปอนแบงค์จัดตัวเท้าแล้วปอนแบงค์จัดตัวเท้าแล้วกุ้งลายเสื้อไหมโอ้ยกุ้งลายเสื้อกุ้งลายเสื้อปอนแบงค์จัดการเลย
จับว่านะ
จับว่านะเปิดความชั่วนะ
ความปลอดภัย
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดปอนแบงค์ตัวนี้งามนะสวยสวยสวยตีนสีแดงตัวนี้พี่ตาจะจับกับมือเลยกุ้งตัวนุย เอ็นไม้กับน้องกุ้งน้องกุ้ง เนี่ยพอพี่ตัดไม่ตื้อวิ่งก็เดินหน้ากุ้งหนุ่ยๆแบบเนี้ยถ้าหมอใส่ เดี๋ยวซาติดอะไร หวานหวานมันเค็มเค็มกรอบรสเลยเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายนะครับกินได้ถ้าเคยเดินอยู่ริมหาดซึ่งพบกุ้งตัวหนุ่ยๆแบบนี้นะก็คลุกได้เลยมันแต่พี่ตัดจับเลยจับกับมือได้เลยนี่พอจับปั๊บมากินร้อยแบบนี้เลยครับ น้ำขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรามาเล่พ้นประกอบการการลูกกุ้งของทีมงานไม่ขึ้นเข้ากันลงเล่กับคืนนี้
โอ้
โอ้สุดยอดนะครับ ทีมงานไม่ขึ้นเข้ากันลงเล่ส่วนนี้เป็นกุ้งแล้วก็มีปูมั้งนะมีปูแล้วก็มีจองมองตัวเหมือนกัน
นี่ปกติแล้วมันจะได้นี่จริง
จริงอ่ะ
ผมมาได้ที่สามตัวที่ตัวอยู่
อันนี้คือถือว่าโชคดีใช่ไหม
ผมลอกมาเลย
อันนี้ถือว่ากลองนะ
ผมลอกไอ้มาดิ ลุกเอา
ถือว่านี่นกครับนกถ้าใครแต่ว่ามากกว่ามูถ้าว่าอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวประสานไต่เกลาเตะปลาลุดของเรา งานได้แล้ว แต่เตะปักเตะได้นี่แต่เราหาได้มั้ยนี่เตะปักมีกิจกรรมสนุกสนุกเหมือนเตะพวกเราตั้มนะใครสนใจก็มาก็มู่ลองประสานมาเลยครับไต่เคราเตะปลาลุด ไปเล่นใน Facebook ของไต่เคราก็ได้นะไต่เคราเทปลาลุดมีกิจกรรมสนุกเกี่ยวกับทะเลของไต่เครานี่มีเห็นไล่กิจกรรมมากๆนี่กิจกรรมของกับคืนนี้ถือว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรายังอยู่อีก1 วันต่อเช้าเดี๋ยวไปรอแล่ลาว EP หน้าว่าเราไปทำไรกันลานะนะครับนะ
หมอไม่ไอ้แต่เก้าเหรอ
<laughs> อยู่นะแต่เก้าแล้วนะ
อยู่ในแต่เก้า
<laughs> เจอกันครับ ผลงานพวกเราแต่เก้าเห็นว่านี่ไม่ธรรมดามากมั้งครับ
เออลงกี่บาทเลย
โลร้อยละบาทกับแต่กา <laughs> แต่ก็ไม่ต้องลงมือเองเลยลูกติดไปลงมือให้แต่ก็ต้องรับหน้าที่รังสรรค์เมนูนะมันเขาย่อยที่ของเขา
เออย่อ
สุดยอดไหม
ปูนี่ต้องต้มก่อนไหมบางเก้า
กับสุดยอดเลยสุด
นึ่ง
สุดยอด
ยอดสุดยอด
ก่อนเลยปู
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อ่า
นี่พอเราได้กุ้งรับมาแล้วนะครับหน้าที่ต่อไปเป็นกล้องไต่เก้าเจ้าทะเลรังสรรค์เมนูให้ทีมงานได้กินนะไต่เก้านะไต่เก้าจะทำปลือกับปูเดี๋ยวเราได้มา
เออ ต้มนะปูต้มเบื่อ
ต้มนะ
เออนั่นนะ เอาต้มกับต้ม
ต้มครับต้มเมนูง่ายๆ โอ้โหนี่ความสามารถพิเศษของไต่เก้า
เดี๋ยว
จับหม้อได้มือเปล่า
ต้มแล้วใส่เกลืออีก
ใส่เกลือด้วย ปั๊บก็ให้นะครับสูตรไต่เกาต้มปูใส่เกลือ
ต้มปูใส่เกลือแต่ว่าตีในนี้ใส่หม้อ
ใส่หม้อซึ่งก็ใส่ปากนะครับ <laughs> มีปลาตอดด้วยแต่เกาทำงานเตรียมไว้ให้เราไปกินแกงส้มอ้อมาเอามาเกาลงมากินแกงส้ม
ไม่ได้กินแกงส้มมาไม่ถึงเล่แต่มันแล้วเล่มัน
ตบ ปลาได้นี่ครับปลาได้นี่
เอ้ยดีเบีย
ปลาบีเบีย
เออนี่แต่ฉันนะ
มาก็มู่ทุกทีก็ได้กินอาหารฝีมือไต่เกาทุกรอบพวกเรา
ไม่ได้ใกล้ตอด